วันนี้ครม.มีมติเห็นชอบโครงการคนละครึ่ง plus
ไฟเขียวแล้วค่ะ
นะรองนายกรัฐมนตรีคลัง ดร.เอกนิตินิติพันธ์ประภาสเป็นคนให้รายละเอียดนะ
ค่ะคุณเอกนิตินี่บอกเลยนะคะว่าโครงการคนละครึ่งพลัสวันนี้ครม.ไฟเขียวเรียบร้อยครอบคลุมประชาชน 20 ล้านคนใช้ได้เมื่อไหร่ 29 ตุลาคมได้ใช้แน่นอนค่ะ และท่านยังบอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่ 7 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยจะสามารถสั่งอาหารผ่าน Delivery ได้ด้วย
ครับ
ท่านบอกนะคะว่าสำหรับคุณสมบัติของคนที่ได้สิทธิ์อายุ
นี่ไง
16 ปีขึ้นไป
เห็นไหม
ชัดเจน
ที่เราเคยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเห็นบอกว่าจะเอา เรื่องของเทคโนฮาวทักษะ
แอป
skill
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับขายของออนไลน์เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยให้กับแม่ค้าแม่ขายด้วย
ค่ะ
ก็แสดงว่าสั่งของพวกนี้ก็ได้ด้วย
Food Delivery
นะแล้วก็รวมไปถึง plus มีอะไร plus บ้างถ้าไปดูในรายละเอียดครับไอ้คนละครึ่ง
ค่ะ
plus เนี่ย นะ up skill re skill ช่วยร้านค้าเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายใช้เทคโนโลยีนะแล้ว plus อะไร plus ที่ 1 เพิ่มช่วงอายุตั้งแต่ 16 ขึ้นไปร่วมโครงการได้
ค่ะ
แล้ว plus ที่ 2
เพิ่มวงเงินการใช้จ่ายค่ะเพิ่มเติมจากเดิมให้150 บาทต่อวันเป็น200 บาทต่อวันและ plus ที่ 3 เพิ่มสิทธิพิเศษด้วยสร้างแรงจูงใจไงคนที่อยู่ในระบบภาษีได้เพิ่มเป็น 2,400 บาทต่อวันนะคะ2,400 บาทตลอดโครงการ plus ที่ 4 คือเพิ่มโอกาสคนตัวเล็กร้านค้า Micro SME เข้าร่วมโครงการได้ plus ที่ 5 คือการเพิ่มทักษะ Up Skill Re Skill ในระยะถัดไป
ครับ ส่วนการลงทะเบียนฮะนี่ก็ตามไทม์ไลน์นี้เลย
ค่ะ
นะผู้มีคุณสมบัติยังไงเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ก็คงทราบแล้ว
อือหือ
นะลงทะเบียนเนี่ยก็เตรียมหลังจากนี้นะใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ยืนยันตัวตน
ค่ะ
นะเริ่มใช้จ่าย 29 ตุลา
ถูกต้อง
นะการเตรียมความพร้อมภาคประชาชนติดตั้งแอปเป๋าตังยืนยันตัวตน G Wallet นะนี่ครับ นะ ลงทะเบียนเริ่ม ลงทะเบียนใน 20 ถึง 26 ตุลา
อืม
นะลงทะเบียนนะฮะ นะและขั้นตอนการเตรียมพร้อม นี่ก็มีรายละเอียดฮะ นะร้านค้าทำยังไงร้านค้ากลุ่มเดิมไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ นี่ครับร้านค้าแผงเล่หาบเล่แผงลอยต่างๆที่เข้าเกณฑ์วิสาหกิจชุมชนธงฟ้าได้ นะแต่ว่าร้าน ที่เป็นร้านเจ้าสัวนี่ไม่ได้นะ
ค่ะ
นี่ครับ นี่ร้านขนาดร้านเดิมที่เข้าเกณฑ์ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
ค่ะ
นี่เป็นรายละเอียดวันนี้ที่ออกมาก็ตามที่คาดการเอาไว้